เอาจริงๆป่ะ ผมรู้จักวงไฟแล้วไม่ได้ว่าแก๊งตัวเองเก่งนะ ผมเผื่อไหวทุกโตด้วยตอนเนี้ยแก๊งเราอะ จริงๆสนามกลางก็ได้ลองเอาสนามกลางดูดิ โอเคครับจังหวะนี้บัมรถทั้งคนทั้งอะไรลงกันไปแล้วโดนขี้ไปหนึ่งไม้ต่อยสนับไปยาวไปไอหัวหมีตายไปหนึ่งคนครับระหว่าง player กับผู้เล่นนะครับเอ้ยไม่ใช่ระหว่าง player กับ banker นะครับ โอ้ player โดนเมะโอ้โหเอากูยากหน่อยเสือกนอนไปกองกับพื้น
เมาเหล้านัว PR เหมือนพี่ตนะครับ
โอเคครับเงิน100นี้เดี๋ยวผมเอาให้หลุยนะ Happy Birthday นะครับ น้องหลุยโตแล้ว
มากดิวะไอ้เหี้ย
ในที่สุด
ต่อให้มัน10 คนก็ต่อไปดิวะไอ้สัตว์กูอยากออกไปตั้งนานแล้ว
ไปพร้อมกันอ่ะไปพร้อมกันเลย
ครับพี่ชาย
ฮัลโหล
ว่าไงพี่
มึงไปถอนงอกมันสักทีดิแล้วมึงบัฟด้วยนะ
ไปเดี๋ยวนี้นะพี่ชาย
มึงบอกไปด้วย
ผมก็น่าจะไป
เสกไม่เสกอ่ะ
มึงไปถอนงอกมันสักทีได้ผมไปเดี๋ยวนี้นะพี่ชาย ไปพี่กูสั่งงานแล้ว
ทำฟอร์มว่าเราจ่อไว้ฝั่งนู้น
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถได้หมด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 
ตามมาตามมา
นำไปเลยนำไปเลยครับนำไปเลยนำไปเลย
ห้ามเพื่อนไหนเพื่อนห้ามผมตั้งหลายรอบมึงไม่เห็นไงไปย้อนดู
แอนปีเรีย
เพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย
เพื่อนชนใจเย็นใจเย็นใครกันหน้า
เสามันเพิ่งเกิดหรือเปล่า
ไม่อย่าลืมนะเว้ยลงเล่นหมดนะเว้ยปืนเล่นแค่คนที่ควรเล่นนะเว้ย
เอาหน่อยเว้ย
แอนปีเรีย
อย่าไปกลัวมันเนี่ย
เขาด่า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 
มาใจเย็นใจเย็นมาดิมาดิรอชนเลยมาดิมึงออกมา
แม่งเลยเหี้ย
บัฟไอ้แก่งอกเลย
เพื่อนนอน
เขายิงนะเขายิงนะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ได้ป่ะครับยาตันอ่ะ
ทั้งสองครับสู้
ได้กินได้กินได้
โอเคฮะ ตอนนี้แก๊งเสกเรียกแก๊งเติม ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ ระหว่าง player win
ไม่ได้ไปอยู่กับ
กับ banker win
มีใครยังไม่ถึง
เฮ้ยมันจะเข้ามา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 
เข้ามาให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
ระวังถังน้ำมันระวังถังน้ำมันมันเข้า
น้ำมันด้วยระวังน้ำมันถอยหลังมาถอยหลังมาหน่อย
ถอยหลังมา มาเล่นด้านซ้าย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 
โอเคฮะ ระหว่าง player ผู้เล่นกับทางด้านแอดมินเอ้ยไม่ใช่ทางด้านอะไรไม่รู้ครับ เอากันแล้วไอ้บอลโง่อีกอะ
เฮ้ยจอดรถไกลๆจอดรถไกลๆรอเซตจอดรถไกลๆรอเซตไม่ต้องรีบลงจอดรถไกลๆรอเซตจอดรถไกลๆรอเซต
กูล่วงกูล่วงกูล่วง
ไอ้บอลเล่นแป๊บเดียวคอยนานจังเลย
เจ้ากู
เย้เจ้ากูยากเลยมึงโอ้โห
โอ้ยเหี้ยบัฟน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ นั่นไงสัตว์เอ้ย เพื่อนตายถังน้ำมัน กูลงมาแยกไรสัตว์เอ้ยลงนั่นเนี่ยลงฝั่งเดียวกันลงฝั่งเดียวกันเรียกเพื่อนมาลงฝั่งเดียวกัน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 เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา ให้มันเข้า
โอเคครับจังหวะนี้บัมรถทั้งคนทั้งอะไรลงกันไปแล้วโดนขี้ไปหนึ่งไม้ต่อยสนับไปยาวไปไอหัวหมีตายไปหนึ่งคนครับระหว่าง player กับผู้เล่นนะครับเอ้ยไม่ใช่ระหว่าง player กับ banker นะครับ โอ้ player โดนเมะโอ้โหเอากูยากหน่อยเสือกนอนไปกองกับพื้น โอ้ เจ๊เค เจ๊เค เจ๊เค
ชุบเพื่อนคุยอะไร
เสียงมาก่อนนะครับโอ้ยแต่นี้ไดมอนด์เฮดน่าจะกลืนนะฮะ
มาได้ตีเดียวกัน
โอเคครับชุบอะไร โอ้ยไอบอลโดนเมะหรือเปล่าตัวแข็งไม่เป็นสนับทำอะไรครับเกาไข่สนับเกาไข่เกาไข่เกาไข่โดนแทงลำตัวเกาไข่อ้าวบอลค้างบอลค้างอย่างนี้อ้าว เกาไข่เกาไข่ครับ บอลไม่ชุบพุงชุบเพื่อนเลยครับบอลต่อยอย่างเดียวเด้งหน้าเด้งหลังปั๊มยาไม่ชุบเพื่อนครับ เพื่อ โอ้
เอาไปเลยเอาไปเลยเจ๊แกจะหมดแล้วเจ๊แกจะหมดแล้วไอ้เหี้ยแกงเรือไอ้สัตว์มาดิไอ้สัตว์มึงมาดิมาดิคุยไอ้สัตว์
เออ JK มันจะหมดแล้วแต่กูเห็น JK ตายเต็มเลย
แกกระตอกมันโดนชุบเพื่อนชุบเพื่อนแกกระตอกมันจะหมดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดนะแม่เปลี่ยนมีดไอ้เหี้ยแกกระตอกไอ้สัตว์มึงคุยอะไรกู คุยอะไร เอาลงกันไอ้เหี้ยอะไรมึงอะ
ไอบอลมึงทำอะไรโอ้โหเขาลีกันโคตรเยอะเลย
มันรีเพื่อนเยอะเฮ้ยมันรีเพื่อนเยอะเฮ้ยมึงย้ายมันรีดิปิดตัวชุบมันหน่อยดิ
ไอบอลตาย
โอ้รีเพื่อนไม่ทันไอ้เชี่ยเรารีเพื่อนไม่ทันมันตายเยอะแล้วตอนแรก
เอามาเพื่อนเอาเพื่อน เอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาเดเมียนรีเพื่อนเดเมียนรีเพื่อนมารีเพื่อนขึ้นมาเดเมียนรีเพื่อนโอ้จับตีเพื่อนขึ้นมารีเพื่อนขึ้นมาเดเมียนรีเพื่อนขึ้นมารีมารีมารีมาเดเมียนรีเพื่อน
โอ้ ไอบอลตาย
เว้ยเฮียสู้เพื่อนพี่เติร์หน่อย สู้เพื่อนพี่เติร์หน่อยเว้ยเฮีย
แต่ที่แฟมเอ้ยซีบาบอลหน่อยซี เอาหูฟังออกข้างหนึ่งดิ แต่ที่แฟมมันอุ้มไม่ได้เนาะอุ้มเพื่อนไปชุบไม่ได้เนาะใช่ป่ะมันต้องห่อเปป่ะถึงจะอุ้มได้ มันไม่กักศพเลยนี่หว่า
กูชูพ่อชาแล้วนะ
อุ้ยเฮียเอ้ยลำไอ้สัตว์เอ้ยกูติดลำไอ้เฮีย
น้องผมอ่อยให้
โอ้ยเยอะจัง
ชุบ JK ไล่ปิดตัวชุบแล้วชุบเพื่อนได้หมดไล่ปิดตัวชุบ
ชุบดิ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 
JK ชุบเพื่อนแล้วไล่ปิดตัวชุบมันไม่ไหวแล้วมันปิดไปเลยทำเหี้ยอะไรเหี้ยมันเหี้ยกระจอก
กูโดนอะไรอ่ะ
JK ไล่ปิดตัวชุบเอามันกูให้ขาที่ไปรอมาเลยไล่ปิดตัวชุบไล่ปิดตัวชุบ JK ไล่ปิดตัวชุบไล่ปิดตัวชุบ JK ฟังกูไล่ปิดตัวชุบไล่ปิดตัวชุบไล่ปิดตัวชุบ JK มีแค่เสียงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยมีแค่เสียง
เอาจริงป่ะ ผมรู้จักวงไฟแล้วไม่ได้ว่าแก๊งตัวเองเก่งนะ ผมเผื่อไหวทุกโตด้วยตอนเนี้ย แก๊งเราอะ จริงๆสนามกลางก็ได้ ลองเอาสนามกลางดูดิ40 40อย่างเงี้ย ไหวทุกโตอะ เล่นจับไม้ยังไม่มั่นเลยเฮีย
เล่นได้เล่นง่าย
แต่บอลมันพลาดเนาะ น่ะยังบูทยังอะไรไม่เป็นเลย
ไหวไหวจอนี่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 ไหว
มึงชุบไอ้บอลมาทำไมเนี่ย ไอ้บอลมันไม่ชุบเพื่อน มึงไปชุบไอ้บอลทำไมเนี่ยมึงแทนที่จะชุบตัวชุบ
เดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อนเดี๋ยวไป
โอ้ยนั่นยัง
ชุบเพื่อนชุบกุ้ยชุบกู
ทำเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ย
เพื่อนนี่กระจอกไอ้เหี้ย
แม่นี่เพื่อนนี่แม่นี่เพื่อน กูอะไรเหี้ยเธอไอ้เหี้ยกะมึงไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์เธอไอ้เด็กน้อย
ได้อะไรกระจอกทำโง่คนเลยมึงต่อยควายทำไอ้เหี้ยเหี้ยควายกระจอก
เด็กน้อยไอ้เด็กน้อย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 ไม่ใช่เด็กเธอไอ้เหี้ยกะมันเป็นเด็กน้อย
ไอ้เหี้ยบ้าไม่ใช่โง่เด็กกระจอกมึงจะกระทืบได้เด็กเขตเด็กกระจอกไอ้เหี้ยขยะ
ชุบเพื่อนก่อนโอชาโอชาชุบเพื่อนก่อนโอชาโอชามันปิดเราไม่ได้โอชาชุบเพื่อนโอชา
กระจอกทำคนเหี้ยชายเด็กเขต
ชุบเพื่อน
เหี้ยขยะเด็กเสี่ยว
พูดเหมือนมึงเก่งมึงจะลองไหมล่ะหนามกลางกูไหม ลองได้นะหนามกลางอ่ะ
สวยไอ้มึงห่อมึงเตรียมห่อมาดิมึงเตรียมห่อมาดิไอ้มึงไล่เปลี่ยนมาดิมึงไล่เปลี่ยนมาดิย้ายมัน
กูชุบแล้วกูชุบโอชาแล้วกูชุบโอชาแล้วกูชุบโอชาแล้ว
เหี้ยขยะ
ตะโกนน้ำคุยไอ้สัส เสลยเหี้ยอย่าเสลยสัส
ไอ้เด็กเหี้ยคุยอะไรกระจอกเหี้ยขยะทำคุยได้ช่วยบอล
ดูดีหน่อยเหี้ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนชุบเพื่อน ทำอะไรกูได้อะกูตัวชุบไอ้สัส
ว้าวเมื่อกี้บอกตัวทำเกมไปมาเพื่อนไอ้น้องกูบอกตัวชุบละ
กูตัวชุบไอ้เหี้ย ทำคุยอะไรกูได้ไอ้สัส ทำอะไรได้มึงพูดเป็นปะเนี่ย
เฮ้ย
สวยตื่นตื่นตื่น ตื่นเยอะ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 
ชุบพี่บอลอยู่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 
เหี้ยขยะผีน้ำคุยอะไรกระจอกไอ้เหี้ยหมาวัดไอ้เสี่ยวผีน้ำคุยอะไรกระจอกมึงคุยอะไรเสี่ยวกระจอกฮะทำอะไรพวกกูได้
ไม่หมดไม่หมดมันปิดเราไม่ลงมันปิดไม่ลงมันปิดไม่ลง
ไอ้อับลักไอ้เด็กเหี้ยไอ้ปัญญาอ่อนเด็กกระจอกเหี้ยโอชาลำคนมึงเหี้ยร้อนไอ้เด็กกระจอกฮะไอ้เด็กเหี้ยเสี่ยวคุยเด็กกระจอกฮะ
ไอ้เหี้ยกูมาเกิดตรงนี้ได้ไงอ่ะไอ้สัส
เหี้ยขยะน้ำคุยอะไรไอ้โง่
เฮ้ยโดน
เหี้ยมึงเหี้ยกระจอกเหี้ยแกงกา
เย็ดแม่มากูไม่ไหวกับมันละกูไม่ไหวกับมันละมาไอ้แม่เย็ดมึงต้องการแบบนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปิด
มึงมันก็พอกันนั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ย มึงกับกู เร็วพอกันอะมาดิเด้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจัดมันเองนะ ชอบตีปากเสียงใช่ไหมมึงมันปิดเราไม่ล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 ง มันปิดไม่ลงมันปิดไม่ลงตำรวจเข้าดิตำรวจตำรวจเข้าดิตำรวจ
เด็กเชี่ยพามเยอะโง่ควายกูเก็บสี่เก็บ
ห้ามันปิดเราไม่ลง
ไอ้เหี้ย
รอดละรอดละไอ้เชี่ยเอ้ยแต่แม่งไฟเราจะกลืนอยู่แล้วอะ สัตว์เอ้ยเป็นงนะ เดี๋ยวกูตั้งไมค์ก่อน เดี๋ยวกูว่ามันเองคนดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันปิดเราไม่ลงมันเอาเราไม่ลงแล้ว ไม่ไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหว กูปิดตำรวจตำรวจเอาดิวะตำรวจ
เชี่ยเด็กกูจะไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเทสเดี๋ยวกันเด็กเช่วยหน่อย
ตำรวจมันมี40คนมาทำอะไรอยู่วะมันวิ่งแบบจีจี้จัดอะ
เด็กเชี่ย
เอาดิวะเอาดิเอาดิไหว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 มันปิดเราไม่ลงมันเอาเราไปไม่ได้
กูอยากเล่นตอรี่เลยว่ะ
มันไม่มีคนปิดอะเนาะกูดูมันไม่มีคนปิดอะไอ้เหี้ย มันไม่มีคนปิดไอ้สัตว์
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
โดนเหี้ย โดนเอาไปหลายศพอยู่อะ
ใครตายเด้งใครตายเด้ง JK ใครตายเด้ง
เราฆ่ามันแล้วก็เปิดทางชี้สวนได้นะเว้ยตอนเนี้ยถ้าเราชุบอะ
สุดท้าย Banker win
ไม่มีปัญหาวะ
ส่วน player 5แต้ม Banker 9แต้ม Banker win
โอ้โหกูมาเกิดตรงนี้ได้ไง ไดมอนเฮดมึงรีบชุบเพื่อนดิไดมอนเฮดรีบชุบเพื่อนดิรีบชุบเพื่อนรีบชุบเพื่อน เฮ้ยมันจะปิดกูด้านหลังมันจะปิดกูด้านหลังมันจะปิดกูด้านหลัง โง่จัดไอ้เหี้ย
มึงไอ้เหี้ยกระจอกมึงไอ้เหี้ยโตเหี้ยกากมึงไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยกากแก๊งกากไอ้สัตว์
เฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ควายกระจอกทำไม่ได้พวกมึงไอ้ควายทำไม่ได้ไอ้เหี้ยกระจอกโดนกระทืบเหมือนเดิม
เหี้ยแกงกาก
ดูดิเขาควายไอ้สัตว์เหี้ย
ไม่ได้เลย
มึงบอกไม่ออกเองไอ้สัตว์เหี้ยต่อไอ้เหี้ย หัวควาย ไปชุบเพื่อนดิ
สภาพแย่ปัญญาอ่อนจังเลยไม่เหี้ย
ตัวไหนจะมีปัญหาเว้ยตัวไหนจะมีปัญหา
ไอ้แย่ก็ควายไอ้เสี่ยว
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิมันเอาเราไปไม่ได้มันเอาเราไปได้มันเอาไปไม่ได้มันเอาเราไปไม่ได้
ลงเปล่าเว้ย
เฮ้ยมึงฟังขึ้นรถเข้าวอได้ปะเนี่ยขึ้นรถเข้าวอเดี๋ยวมันก็โดนจับตำรวจเยอะเดี๋ยวมันก็โดนจับมันไม่ไหวหรอก
หลุยปิดประตูหน่อยหลุย
เหี้ยเนี่ยมันไม่ไหวไอ้สัตว์เดี๋ยวกูว่ามันเองเหี้ยตัวกินลำโพงอ่ะ เดี๋ยวมันรถกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยซ่อมรถซ่อมรถขึ้นรถเข้าวอเร็วขึ้นรถเข้าวอเร็วขึ้นรถเข้าวอเร็วมันลากเราไม่กี่เคสขึ้นรถเข้าวอขึ้นรถเข้าวอด่วนเลย
ไม่บัฟแก๊งเสกเขาไม่ให้บัฟนี่
เก็บเนี้ย
ตีเลยแม็กต่อไอ้สัตว์
เป็นเรื่องข้างนอก เป็นเรื่องข้างนอกนี่ ไม่บัฟหรอก
ไอ้แก่แม็กไอ้ส้นตีนอะไอ้ควาย
อืม
ไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถไหวไหว
ตำรวจตำรวจไล่ไล่ไล่หน่อยครับตำรวจเพื่อนผมโดนลากครับพี่
มาที่ไฟกลับมาที่ไฟโดน
เฮ้ยมึงฟังกลับมาที่ไฟกลับมาที่ไฟมึงฟังมัน
กลับมาจุดไฟกลับมารวมจุดไฟ
เฮ้ยมันได้อุ้มไปนิดเดียวมันได้อุ้มไปนิดเดียวเดี๋ยวมันก็โดนตำรวจไล่ตำรวจ40คน
มันได้เราไม่เยอะมันปิดเราไม่ลงเลย
กูว่าพวกกูแบเบอร์กว่าเยอะ คนรู้คิดว่าไง
จุ่มเลเวลได้ก่อนนะ
ไปเลเวลไปเลเวลไปเลเวล
ไปเลเวลไปเลเวลล่างไปเลเวลล่างเร็ว
ฝัดดักแชทฝัดดักแชท
หน่อยใครนั่งคู่กันมึงฝัดดิ
ไปเลเวลล่างเร็วไปเลเวลล่างเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
ชิวชิวจัดมันเปิดวงไม่ได้
เลยฮาคีไปแล้ว
ไม่มีฮาคีแล้วมันไม่มีฮาคีแล้ว
มีฮาคี
เล็กเล็กพาวได้เลยเล็ก
ครับพี่อยู่ไหนครับ
พาวได้เลยพาวได้เลยอยู่ที่พาว
โอเคพี่
รถมันอยู่ที่พาวอ่ะ
มันจะเท่มันจะเท่มันจะเท่
เยอะฝั่งมันโดนจับนะฝั่งมัน
ไม่เออ
น่ะไอเนี้ยมึงเห็น SMD ไหมเวลา fight กว่าจะ fight แม่งเกือบครึ่งชั่วโมงเกือบเป็นชั่วโมงไอนี้แม่ง3 ชั่วโมง fight เกือบ10 นาทีไม่ถึง10 นาทีประมาณ5-6 นาทีไอ้เหี้ย DMH ชุดหมัดผมว่าโหดกว่าใช่ครับไอ้ Diamond Head Star Town โหดครับโหดกว่าสำหรับไม่รู้ว่าผมคิดคนเดียวนะ หรือเปล่านะ